มาดูแนวทางหวยหุ้นของวันจันทร์จันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับ ครับจะมีของในคลิปนี้จะรวมหมดทั้งทั้ง ห้า ชุดเลยเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันกันไปนะครับ วันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ลงให้ทั้ง ห้า ชุดแหละครับ ส่วนท่านที่อยากตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ค่าสมาชิกครั้งเดียวตลอดชีพ หนึ่งพัน บาทครับ ตามได้ตลอดไปนะครับ โอเคนะวันจันทร์มาเริ่มที่นิเคอินะครับ นิเคอิเป็นชุดของ สอง ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัววันจันทร์เป็นเลข หกหกสี่ นะครับ เลขชุดที่ หก นะครับ เลขเจ็ดเลข เจ็ดสิบสี่ นะครับ เพราะว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ เจ็ดสิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ ได้ เก้าสิบแปด นะครับ เจ็ดสิบสี่ ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ห้าสิบ นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ไล่ไป เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ไล่ไป เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะจะกดครบก็ได้หรือว่าจะสุ่มตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกคืออยู่นะครับ เช้าไม่ถูก มาทบไปที่รอบบ่ายนะรวมถึงถ้าหลุดก็ตามไปที่วันวันต่อไป นะครับ นะครับ อันนี้นิเคอินะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของจีนนะครับ เหมือนกันนะครับ เลขชุดเดียวของจีนเลขห้าเก้านะครับ คำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ อ่าคือกดตั้งแต่ สามห้า สามหก ไล่ไป ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ ไล่ไป แปดสอง แปดสาม นะครับ จีนหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว เอ่อหยุดปิดไป สี่ถึงห้า วันนะครับ จีนนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของ ฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับ วันวันจันทร์คำแรกชุดก็คือเลข ห้าสิบ นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบ ตัวคือกดตั้งแต่ สองหก สองเจ็ด ไล่ไปถึง ห้าเก้า เอ่อ ไล่ไปถึง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ไล่ไป เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ หลังจากที่ช่วงช่วงก่อนถูกมาหลายวันติดเหมือนกันครับ ฮั่งเส็งนะครับ เลข ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ชุด สุดท้ายของวันจันทร์จะเป็นชุดของหุ้นรอบบ่ายนะครับ เพราะวันจันทร์ ไต้หวันหยุดนะครับ ส่วนพฤหัสฮั่งเส็งหยุดนะครับ หุ้นหุ้นรอบบ่ายวันจันทร์จะเป็นชุดของสองตัวล่างนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ เลข หกสิบ นะครับ ก็รูดตั้งแต่กดตั้งแต่ สามหก สามเจ็ด ไล่ไป ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ไล่ไป แปดสาม แปดสี่ นะหุ้นรอบบ่ายจะเป็นชุดของสองตัวล่างนะครับ หลังจากที่เดือนกันยาถูกมาทั้งเดือนนะครับ จะมีมาสะดุดช่วงที่จีนปิดนะครับ เพราะว่า มันจะเหลือแค่สองรอบมันขาดตรงกลางไปนะครับ บางท่านก็อาจจะหยุดไปก่อนนะครับ รอเปิดปกติก่อนนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ หุ้นของวันวันจันทร์นะครับ